ตอนนี้เราก็ไปขุดเอาต้นที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ต้นที่สองแล้วค่ะ ไปขุดเอาต้นที่เมื่อกี้ไปแบ่งเอาส่วนหนึ่งของรากมาต้นหน่อต้นที่หนึ่งอันนี้ต้นที่สองอันนี้ไปขุดมา ขุดต้นที่เราปลูกเอาไว้ อันนี้โตช้ามากค่ะ ชื่อสนอะไรไม่ทราบเดี๋ยวจะตามไปตามมาหาชื่อมาให้นะคะ เพราะว่ามือใหม่นะคะ ยังไม่ทราบราย ยังไม่ทราบชื่อต้นไม้เท่าไหร่ แต่ว่าปลูกเอาไว้หลายปีแล้วได้แค่นี้ค่ะพี่น้อง ได้แค่นี้นะคะ พี่น้องดูแล้วก็ขุดเอามาใส่ถางแล้วเดี๋ยวจะมาหัดทำบอนไซต้นนี้กัน นะคะให้ดูต้นที่ว่ายังไม่ได้ตัดไม่ได้แต่ง ต้นสนนี้พอนานๆไปเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะแห้งนะคะแล้วมันจะไปแตกอยู่ที่ปลายเขียวอยู่ที่ปลายมัน จะเป็นแบบเป็น พุ่มอะค่ะแต่มันขึ้นช้ามาก 3-4 ปีได้แค่นี้ค่ะ ก็เลยลองไปขุดเอามาลองทำดูปลูกไว้หลายต้นอยู่ค่ะปลูกไว้หลายต้นอยู่ลองทำดูถ้าได้ผลก็จะไปขุดมาทำเป็นบอนไซ พอเราหัดเราก็ไม่ต้องไปซื้อไม้แพงๆมาดัดเราก็เอาไม้ที่เราปลูกเอาไว้เอง เพราะเป็นคนรักต้นไม้ชอบต้นไม้มากๆค่ะ แต่โดยที่ว่าตอนนี้เวลามันมีเยอะก็เลยเอาต้นไม้มาดัดเป็นบอนไซดู ว่าจะมีความสามารถว่าเราจะทำได้ไหม ก็ทำวางไว้หลายต้นแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้นะคะ แต่ตอนนี้ก็นึกๆเอามาถ่ายไว้ดูเก็บดู แล้วเดี๋ยวจะแชร์เพื่อนๆพี่น้องได้ดูกันนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูเพราะยังไม่เก่งก็เลยยังไม่กล้า ทำวิธีการให้ดูเท่าไหร่นะคะ <laughs> พอทำช้ามาก ทำไปเรื่อยๆก็กลัวต้นไม้มันจะตาย อะไรก็คิดมากแต่ว่าก็ หัดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวรอช่วงที่สองนะคะพอเสร็จแล้วจะให้ดูว่าออกมาเป็นยังไงเนี่ยดูไว้ก่อนว่าเป็นแบบนี้นะคะ